สวัสดีครับ ผมอธิกุลเหมันสุทธิกุล กลับมาพบกันอีกครั้งที่นี่กับเปิดบ้านธรรมะที่ภัสรา กิจกรรมดีๆที่ช่วยสร้างชุมชนให้เข้มแข็งด้วยแรงแห่งธรรม สำหรับในครั้งที่สองนี้นะครับ จะมีแนวคิดดีๆ หรือว่ามีความต่อเนื่องจากครั้งแรกอย่างไร เราต้องไปถามผู้ริเริ่มกิจกรรมนี้ครับ คุณรุ่งโรจน์เหมันสุทธิกุลครับ
จากครั้งแรกที่เราจัดไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ ผมมองว่ามันประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของจำนวนคนที่มาเข้าร่วมงาน เราตอนแรกตั้งไว้ว่าประมาณห้าสิบคนแต่มาจริงๆเนี่ยเกือบแปดสิบคนนะฮะ แล้วยังมีญาติธรรมที่เป็นเพื่อนๆของสมาชิกในหมู่บ้านเข้ามา ตรงนี้เนี่ยในในเรื่องของจำนวนคนที่เข้าร่วมงานเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเรา เราประสบความสำเร็จมากแต่ในสิ่งที่คนที่เขาได้กลับไปจริงๆอ่ะนั่นคือสิ่งที่ที่เรา เราได้เกินคาดกว่าที่คิดอีกเพราะทุกคนเนี่ยก็หลายคนมามาหาเราแล้วอยากให้เราจัดอีกเพราะว่า เขาเขาได้มีโอกาสได้มันอยู่ร่วมกันระหว่างคนในชุมชน แล้วก็นอกจากสนทนาธรรมเสร็จยังมีเวลาคุยพูดคุยกันในหมู่บ้านผมว่าตรงนี้ฮะเป็นสิ่งที่เราได้รับ คือเนื่องจากพอเราจัดครั้งแรกไปเนี่ยเรามีเทปนะฮะก็แจกให้กับเพื่อนบ้านที่ไม่ได้ไป ก็มีกรรมการหมู่บ้านหลายท่านก็ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ จึงเป็นที่ที่มาของการเรียกร้องให้เราเนี่ยจัดครั้งที่สองขึ้นนะครับครั้งที่สองเนี่ยผมดูแล้วในเรื่องของจำนวนคนก่อนนะฮะ สมาชิกในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้มากขึ้นนะมากขึ้นกว่าเก่าอีกมีการเชิญชวนกันมานะครับแล้วก็ เขาก็มีการเตรียมการกันว่าจะอาจจะใช้หลังจากการจัดธรรมะนี่แหละมีอะไรก็ชุมชนก็มาคุยกันในบางเรื่องบางปัญหาที่ทุกคนส่วนใหญ่กลับบ้านก็จะเข้าบ้านใครบ้านมันครั้งนี้เขาก็ ก็มีการเตรียมกันแล้วว่าเดี๋ยวพอจัดเสร็จเนี่ยฟังธรรมะได้บุญกลับไปแล้วเนี่ยพวกเราก็อยู่คุยกันต่อ ผลที่คาดว่าจะได้จากครั้งที่สอง น่าจะเป็นความเข้า การมีส่วนร่วมของชุมชนที่มีมากขึ้นนะครับแล้วเขาก็จะใช้เวลาว่างเนี่ยนอกจาก ไปดูหนังไปอะไรเนี่ยทุกคนก็จะมีเวลาของวันอาทิตย์หนึ่งวันอาจจะเป็นเดือนละครั้งอย่างเงี้ยได้มีโอกาสได้มาฟังธรรม อยากจะฝากว่าถ้าถ้ามีชุมชนนะฮะมีชุมชนที่ เป็นหมู่บ้านซึ่งบ้านเราก็จะมีหมู่บ้านอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะฮะถ้าเกิดทุกหมู่บ้านเนี่ย เรามาช่วยกันสร้างกิจกรรมเปิดบ้านธรรมะนะฮะใครมีแรงมีกำลังยังไงก็ช่วยกันทำเนี่ยมันเป็นกิจกรรมหนึ่งเหมือนกับการเข้าวัด นะฮะซึ่งเมื่อก่อนคนไทยก็จะเข้าวัดทุกวันอาทิตย์อยู่แล้ว ก็ถ้ามันไม่สะดวกนะก็จัดที่บ้านนี่แหละแล้วก็ สิ่งที่จะได้ตามมาคือชุมชนก็จะเกิดความความรักความสามัคคีมีอะไรปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ก็จะได้มาช่วยกันแก้ไขสังคมก็จะน่าอยู่ขึ้น
สำหรับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณนรเทพนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่สนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วย สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ
อ่าก่อนอื่นเลยต้องถามว่าทำไมถึงมาร่วมสนับสนุนกับกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ผมกับคุณรุ่งโรจน์เนี่ยเป็นกรรมการกรรมการหมู่บ้านใช่ไหม
ครับ
แล้วก็กรรมการหมู่บ้านเนี่ยมีความประสงค์จะ อะไรนะจัดกิจกรรมส่งเสริม เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างลูกบ้านด้วยกัน
อ๋อครับผม
นะ แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณรุ่งโรจน์เขาจัดเนี่ยตอนนั้นคุณคุณรุ่งโรจน์ไม่ได้เป็นกรรมการใช่ไหมแต่ก็มีคนเข้ามาร่วมงานก็พอสมควรใช่ไหม
อืมครับ
พอมาปีนี้เราเป็นกรรมการด้วยกันทั้งคู่ก็คิดว่าน่าจะต่อยอดนะมาต่อยอดคือเอาตัวเนี้ยมาต่อยอดและสิ่งที่ทำเนี่ย
อืม
โดยตัวมันเองเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องธรรมะ
ครับ
ขอให้มา จะมาน้อยมามากอันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ครับ
มาแล้วถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
นะ
ก็ถือว่าได้ข้อคิดดีๆจากธรรมะไปแล้วก็ยังถือว่าเป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะครับที่เป็นการรวบรวมลูกบ้านในหมู่บ้านไว้ด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณนรเทพมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับก็เป็นแนวคิดดีๆนะครับที่พวกเราทุกคนเนี่ยควรช่วยทำให้เกิดความสำเร็จกันต่อไปโดยเริ่มที่การเป็นส่วนหนึ่งของเปิดบ้านธรรมะกับภัสราเหมือนผมในวันนี้ไงครับ
เจริญพรญาติโยมทุกคนนะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ให้ธรรมะกับพวกเรานะอีกครั้งหนึ่งนะ <coughs> ก็เคยมาที่นี่แล้วทีหนึ่งเมื่อ หลายเดือนก่อนเหมือนกันเนาะอ่า ก็ วันนี้ก็มา พูดในเรื่องอานาปานสติ นะกับ เรื่องของปฏิจจสมุปบาท นะ จริงๆเรื่องปฏิจจสมุปบาท ก็เป็นเรื่องของของตัวเรา เป็นอาการจิตของเรา อาการจิตของมนุษย์ทุกคนในโลกเนี่ยว่า จิตมันจะ ดำเนินไปอย่างไร นะ ในโลกเนี่ยไม่มีใครพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาท คืออาการจิตของมนุษย์เว้นแต่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียว นะ โยมลองดูหลักฐานหรือศาสตร์ต่างๆในโลกทั้งหมดได้เลยว่า มีศาสตร์ใดพูดเรื่องอาการจิตของมนุษย์ที่ ไล่ไปตามลำดับ นะ ก็จะไม่สามารถค้นได้จากที่ไหนเพราะพระพุทธเจ้าบอกพระองค์เนี่ยเป็นผู้เดียวที่รู้เรื่องนี้ นะเป็นคนบัญญัติเรื่องนี้ออกมาแล้วก็ พวกเราสามารถรู้ตามได้ เหมือนกับว่า โยม ไปซื้อ <coughs> ซื้อของสักอย่างหนึ่งนะ เนี่ยโยมไปซื้อแก้วใบนี้ก็ได้ แก้วมีตั้งหลายใบนะ โยมไม่เลือกแต่ทำไมโยมเลือกแก้วใบนี้ในร้านค้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยที่โยมเลือก แก้วใบนี้ก็เพราะว่า โยมต้องมีความชอบหรือความพอใจมาก่อน โยมคงไม่ซื้อของที่ไม่ชอบมานะ ร้านบางร้านเนี่ยบอกมีแต่ของชอบนะอืม เพราะฉะนั้นความชอบความพอใจ จะต้องมาก่อนแล้วความอยากจึงตามมานะ ก่อนความพอใจเกิดอะไรเกิด นะ ถ้าโยมสาวต่อไปว่าเอ๊ะเราพอใจแก้วใบนี้เพราะอะไร นะ พระเจ้าบอกว่าต้องมีผัสสะ นะ ถ้าโยมไม่มีตาไปเห็นแก้ว ไม่มีรูปคือแก้วมาให้ตาเห็น ความพอใจเกิดจากตาเห็นรูปเกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้นะ พระเจ้าก็บัญญัติ เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วว่าผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาคือความอยาก และเมื่ออยากแล้วก็จะยึดนะเราจ่ายเงินซื้อ ก็ได้แก้วมา เราก็บอกว่านี่แก้วของเรา นะแต่ก่อนเป็นแก้วห้าง แก้วห้างแตกโยมไม่ทุกข์ถ้าแก้วโยมแตกโยมทุกข์ เพราะมีของเราแล้วนะ ทั้งๆที่แก้วก็ไม่รู้ว่ามันของใครแต่โยมยึดแล้วว่านี่ของฉันใช่ไหมอุปทานเกิดแล้วอุปทานแปลว่าความยึด นะ เพราะฉะนั้นลำดับการเกิดขึ้นแห่งธรรมชาติ จึงมีลำดับตั้งแต่ผัสสะคือการกระทบทางตาก็ตามทางหูก็ตาม นะ จะเป็นหูก็ เสียงกระทบหู นะวิญญาณไปรับรู้โยมเกิดความพอใจใน เสียงเพลงอันนี้โยมก็ซื้อซีดีแผ่นนี้มาฟัง เห็นนะ เพราะฉะนั้นทุกผัสสะเนี่ยจะทำให้เราเกิดความพอใจหรือไม่พอใจได้ นะหรือเฉยๆนี่เรียกว่าเวทนา ผัสสะเกิดเวทนาเวทนาเกิดตัณหาคือความอยาก นะพอใจแก้วนี้ละอยากซื้อ มีความอยากเกิดความยึด ก่อนยึดเนี่ย ผู้เจ้ายังอธิบายอาการจิตไปอีกตั้งเก้าอาการ นะ ว่าก่อนจะมีความยึดเนี่ยผู้เจ้าบอกเพราะมีตัณหาคือความอยากจึงมีอะไรมีการแสวงหา มีการได้นะ <coughs> โยมนั่งดูแบบ ว่าเอ๊จะไปเลือกแก้วที่ไหนดีมานั่งดูอ้อแก้วใบนี้สวย โยมก็ไปหาว่าเอ๊อาทิตย์นี้จะไปเลือกแก้วละโยมเริ่มแสวงหานะ อยากไปซื้อจานชามไปซื้อเสื้อผ้านี่ มีการแสวงหาพอไปเจอก็มีการได้จ่ายเงินมีการได้ได้มาปั๊บปลงใจรัก ปลงใจรักก็กำหนัดด้วยความพอใจ นะโยมก็เอามาเช็ดล้างถูทำความสะอาดอย่างดี กำหนัดด้วยความพอใจสยบมัวเมานะโยมก็ใช้มันเป็นแก้วประจำเลยนะอ่าหรือเป็นรถยนต์โยมก็ใช้ประจำนะ สยบมัวเมาจับอกจับใจใช้ดีด้วยแหมยิ่งรัก ทับเข้าไปอีกเกิดความจับอกจับใจ และเกิดอะไรต่อมาเกิดการตระหนี่ พอเราจับอกจับใจในอะไรเราเราก็ตระหนี่เราหวงเราไม่อยาก เสียสิ่งเหล่านี้ไปนะเกิดการตระหนี่และเกิดอะไรต่อมาเกิดการหวงกั้น นะ โยมก็หวงกั้นละไม่ยอมให้ใครใช้ใครเผลอหยิบไปใช้แล้วเป็นยังไงทำแตกโอ้โหเกิดเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น คือการ สาปแช่งการด่าว่าการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นมาเพราะ ความพึงพอใจเพราะความรักนั่นเอง นะจึงทำให้เกิดอาการจิตไหลออกมาจนเกิดการตระหนี่และหวงกั้นและมีเรื่องราวเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น พระตถาคต จึงบอกเหตุปัจจัยของการทะเลาะเบาะแว้งไว้ ในพระสูตรหนึ่งที่จอมเทพถามกับพระศาสดาว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งของ มนุษย์ เทวดายักษ์นาคคนธรรพ์อสูร ระบบชีวิตทั้งหมด มันทะเลาะกันเพราะอะไร พระเจ้าจึงบอกเพราะความอิจฉาและความตระหนี่เห็นนะสายอาการจิตอันนี้คือเริ่มจากตัวตระหนี่เห็นนะตระหนี่หวงกั้นเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นจอมเทพจอมแห่งเทวดาก็เลยถามต่อไปว่า แล้วความตระหนี่นั้นอิจฉาและตระหนี่มันเกิดมาเพราะอะไร พระศาสดาจึงบอกมันเกิดมาเพราะ สิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รักอ่าเพราะนั้นตระหนี่เกิดมาจากอะไรสิ่งอันเป็นที่รักเพราะเรารักอันนี้จึงจับอกจับใจหวงแหนและตระหนี่ขึ้นมาเห็นนะ นี่คืออาการจิตมนุษย์ทุกคนในโลกเป็นอย่างนี้หมดเลยโยม และธรรมะนี้ตรวจได้ด้วยตนเองจึงเรียกว่าเป็น ปัจจตัง นะรู้เฉพาะตนได้ และเรียกอีกอย่างว่าเป็นสิกขีภูโตนะ เป็นพยานในตนเองได้ ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมานะ เพราะนั้นข้อมูลจากบาลีสยามรัฐนี้ผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปี โยมบอกว่าโอ้ลอกผิดจำผิดนะเป็นไปได้ยังไง สองพัน กว่าปีตรวจได้นี่เป็นภาษาบาลีทั้งหมดนะอ่าไม่มีใครพิมพ์แล้วเห็นไหมคำพระศาสดาเริ่มไม่มีใครสนใจนะมันถูกเก็บไว้ในตู้และมันจะหายไปจากตู้ณวันหนึ่ง ต่อไปเราก็จะไม่มีมาตรฐานอะไรในการตรวจสอบว่าเอ๊ะจริงๆพระพุทธเจ้าพูดอะไรเอาไว้ อะไรคือความถูกต้อง นะ และธรรมะนี้ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหรือเทคโนโลยีใดๆ สองพัน กว่าปีที่แล้วพระศาสดาบอกอาการจิตมนุษย์ว่ามีลำดับอย่างนี้ ผ่านมา สองพัน กว่าปีมนุษย์ก็ยังมีอาการจิตไปตามลำดับอย่างนี้เหมือนกัน ธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าอากาลิโก ถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา ใครมารู้ธรรมะตรงนี้ประเสริฐยิ่งกว่าโยม ได้ปาฏิหาริย์รู้จิตคนอื่นได้ เหาะเหินเดินอากาศได้เพราะว่าคนที่ทำสิ่งเหล่านั้นได้ตายเรียบหมด แต่ถ้าโยมรู้ตรงนี้โยมจะเข้าถึงความไม่ตาย นะ และผู้ที่รู้ปฏิจจสุบาทพระศาสดาจะเรียกว่านี้เป็นอริย อริยญายธรรม เป็นคุณสมบัติของพระโสดาบันบุคคล นะ ผู้รู้อริยญายธรรมคือผู้รู้ปฏิจจสุบาท